ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิก ช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะมาพูดถึงนะครับมือถือผิดปกตินะครับมือถือผิดปกติ เรารู้สึกว่าเออเหมือนมีคน แอบนะครับติดตามหรือแกะรอย หรือมีคนเล่นมือถือของเรานะครับมีคนแฮกข้อมูลนะครับหรือมีการผิดปกติอะไรต่างๆในมือถือเราที่เราไม่ได้ใช้งานหรือที่เราไม่ได้เล่นนะครับมันผิดแปลกไปเหมือนมีคนแอบเล่นมือถือเรานั่นเองนะครับ แล้วเราจะแก้ไขอย่างไรนะครับแล้วเราจะแก้ไขอย่างไรนะครับอันดับแรกนะครับเพื่อนๆนะครับ ต้องไปลบ แอปพลิเคชันนะครับ แอปพลิเคชันไหนที่เพื่อนๆไม่รู้จักนะครับแอปพลิเคชันไหนที่เพื่อนๆไม่รู้จักนะครับ ให้เพื่อนๆลบทิ้งนะครับให้เพื่อนๆลบทิ้งทันทีนะครับ แอปพลิเคชันประมาณไหนนะครับก็คือแอปพลิเคชันที่ไม่ได้มากับเครื่องนะครับ ที่ไม่ได้มากับเครื่องนะครับ แล้วเราจะดูอย่างไรนะครับแอปพลิเคชันที่ไม่ได้มากับเครื่อง นะครับแล้วเราจะดูอย่างไรนะครับอันดับแรกง่ายๆนะครับให้เราเข้าไปที่ Google Play Store นะครับ กดเข้าไปนะครับที่ Google Play Store นะครับกดเข้าไปนะครับ ปั๊บนะครับแล้วเพื่อนๆมาที่จุดสามจุดนะครับ หรือขีดสามขีดนะครับตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับแล้วเพื่อนๆมาที่ แอปและเกมของฉันนะครับแอปและเกมของฉันนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับก็จะเห็น แอปพลิเคชันนะครับ ที่ มีคำว่า ติดตั้งแล้วนะครับติดตั้งแล้วนะครับไม่ใช่การอัปเดตนะครับ ติดตั้งแล้วนะครับติดตั้งแล้วก็หมายความว่าแอปที่ โหลดเพิ่มเติมนะครับจาก ข้างนอกหรือไม่ไม่ใช่แอปที่อยู่ในมือถือของเรานั่นเองนะครับที่เราโหลดเสริมเข้ามานั่นเองนะครับ อ่าพอเรามากดที่ติดตั้งแล้วนะครับ แบบนี้นะครับปุ๊บเห็นไหมครับ ถ้าอัปเดตแล้วมันจะเป็นสีเขียวอยู่ที่อัปเดตนะครับ อ่าถ้าเรากดติดตั้งแล้วปุ๊บนะครับสีเขียวก็จะมาอยู่ประมาณนี้นะครับที่ติดตั้งแล้วนะครับ พอกดติดตั้งแล้วเสร็จปุ๊บนะครับเพื่อนๆก็มาไล่ดูนะครับว่าแอปไหนที่เราไม่รู้จักนะครับแอปไหนที่เราไม่รู้จักนะครับ อ่าให้เรา ลบทิ้งไปนะครับให้เราลบทิ้งไปนะครับ ลบอย่างไรนะครับลบอย่างไร ให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับ ปุ๊บ นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีคำว่าถอนการติดตั้งนะครับ ถอนการติดตั้งตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดถอนการติดตั้งไปนะครับ แล้วแอปที่เราไม่รู้จักก็จะลบออกไปนั่นเองนะครับอ่า ต่อมานะครับวิธีที่สองนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับไปตั้ง Google Play Store ใหม่นะครับ ให้ไปลบ Gmail ที่เราไม่รู้จักออกนะครับ Gmail ที่เราไม่รู้จักนะครับ บางทีเราไปซื้อมือถือมาจากร้านนะครับ จากร้านนะครับ จากร้านแต่ร้านนั้นใช้ Gmail เดียวนะครับ เพื่อนๆจำไว้เลยนะครับ เมื่อไหร่ที่เราไปซื้อมือถือใหม่จากร้านนะครับ ร้านส่วนมากจะใส่ Gmail อันเดียว แต่ใช้หลายๆเครื่องนะครับ ก็คือว่า เขามีสมัคร Gmail มาหนึ่งอันนะครับ คนที่หนึ่งมาซื้อเขาก็ใช้ Gmail อันนั้นแหละ อ่า คนที่สองมาซื้อเขาก็ใช้ Gmail อันนั้นแหละนะครับ คนที่สาม คนที่สี่ คนที่ห้า คนที่หก คนที่เจ็ด คนที่แปด คนที่เก้า คนที่สิบ เขาก็ใช้ Gmail นั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็เลยเหมือนมีใครมาเล่นมือถือเรานะครับ เหมือนมีใครมาเล่นมือถือเรา ก็คือว่าคนที่ใช้ Gmail นั้นน่ะ มันหลายคนมากนะครับ มันหลายคนนะครับ ก็คือเราต้องลบ Gmail แล้วสมัครใหม่นะครับ อ่า เข้าใจนะครับ ให้เราลบนะครับ ถ้าใครที่ไปให้ร้านสมัคร Gmail ให้นะครับ ก็คือใครเล่นอะไรนะครับ มันก็จะขึ้นที่มือถือเราเหมือนกัน เพราะว่าใช้ Gmail ร่วมกันในหลายๆคนนั่นเองนะครับ มันก็ดึงกันคนนั้นเล่นอะไรนะครับ เหมือน iPhone นะครับ อย่างเช่น iPhone ถ้าใช้ อีเมลเดียวนะครับ ใช้ สิบ เครื่อง สมมุติโหลดแอปพลิเคชันมา หนึ่งแอป มันก็จะขึ้นทั้ง สิบ เครื่องเลย เข้าใจไหมครับ พอเข้าใจไหมครับ อ่า ถ้าโหลดแอปพลิเคชัน หนึ่งแอป ใน Gmail เดียวนะครับ หรืออีเมลเดียว มันก็จะขึ้นทุกเครื่องที่ใช้อีเมลนั้นนะครับ ถ้าเป็น iPhone นะครับ แต่ถ้าเป็น Android นะครับ เล่นอะไรนะครับ เราเล่นอะไร นะครับ บางที เครื่องทั้งหมดที่ใช้ Gmail นั้นก็จะรู้ว่าเราเล่นอะไร เช่นเดียวกัน หรือคนนึงเล่นอันนึงก็จะขึ้นที่มือถือเรานะครับ ก็คือใช้ Gmail ร่วมกันนั่นเองนะครับ ให้เราลบทิ้งนะครับ ลบอย่างไร อันดับแรกนะครับ เรามาที่การตั้งค่านะครับ การตั้งค่าเลยนะครับ อ่า กดเข้าไปนะครับที่การตั้งค่านะครับ แล้วเพื่อนๆมาหาคำว่า บัญชีนะครับ บัญชี บางคนอาจจะเขียนว่า Account นะครับ บัญชีกับ Account อันเดียวกันนะครับ กดเข้าไปนะครับที่คำว่าบัญชีนะครับ กดเข้ามาที่คำว่าบัญชีเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่คำว่า Google นะครับ Google นะครับ กดเข้าไปที่ Google นะครับ ปั๊บนะครับ เห็นไหมครับ กดเข้ามาที่ Google นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีอีเมลหลายๆอันแบบนี้นะครับ หลายๆอันแบบนี้ ให้ลบทิ้งให้ให้ลบทิ้งเอาไว้ใช้เฉพาะอีเมลที่เราใช้หรือที่เรารู้จักและเราจำรหัสผ่านได้เท่านั้นนะครับทำอย่างไรและลบอย่างไรนะครับ การลบไม่เหมือนกันนะครับ การลบไม่เหมือนกันเพื่อนๆลองนะครับ บางคนอาจจะกดตรงนี้ที่ Gmail นะครับ แล้วก็จะมีคำว่าลบนะครับ มันก็จะลบไปแบบนี้นะครับ บางคนนะครับ มันก็จะกดค้างไว้นะครับ แล้วขึ้นคำว่าลบนะครับ บางคนก็จะมีคำว่าลบอยู่ตรงนี้นะครับ มันให้ติ๊กติ๊กติ๊กแล้วก็ลบอยู่ตรงนี้นะครับ บางคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลบอีเมลที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับ แต่ถ้าใครไม่รู้จักอีเมลทั้งหมดนี้นะครับ ในมือถือของเรานะครับ ก็ให้ลบให้หมดเลยนะครับ ลบให้หมดเลยนะครับ แล้วจะสมัครใหม่อย่างไรนะครับ เดี๋ยวนายช่างจนจะแปะลิงก์นะครับ ถ้าลบอีเมลออกหมดแล้วนะครับ ลบอีเมล Google นี้ออกหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวนายช่างจนจะแปะลิงก์นะครับ ใต้คลิปนะครับ การสมัครอีเมลนะครับ ก็ ก็อีกอย่างเดี๋ยวนายช่างจนจะทำนะครับข้างบนหัวนี่นะครับ มันจะวิ่งอยู่บนหัวนี้นะครับ เพื่อนๆกดเข้าไปที่ตรงนั้นเลยนะครับ อยู่บนหัวคลิปนี้นะครับ มันจะวิ่งขึ้นมานะครับ เพื่อนๆก็กดเข้าไปเลยก็ได้ หรือจะไปที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ เดี๋ยวนายช่างจนจะแปะลิงก์การสมัคร Gmail ให้นะครับ พอเพื่อนๆนะครับ พอเพื่อนๆลบทั้งหมดแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆไปสมัคร Gmail ที่ Google Play Store นะครับ Google Play Store นะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับ ก็จำอีเมล password ของเราไว้ให้ดีนะครับ มันก็จะไม่ได้ไปใช้ร่วมกับคนอื่นนั่นเองนะครับ ก็เป็นของเรานะครับ ไม่สามารถคนอื่นไม่สามารถรู้อีเมลเราและรหัสผ่านเราก็ไม่สามารถเข้ามาใช้มือถือของเราได้นั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็หวังว่านะครับ อาจจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้เพื่อนๆคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นายช่างจนก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ